คนเรานะชีวิตเนี่ยคนเห็นแก่ตัวมักเอาตัวรอดแต่ตัวจะสบายกว่าคนที่ใจดีอันนี้ในมุมมองที่เราคุยกันเลยนะจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆคนใจดีมักโดนเอาเปรียบเพราะเรามีหัวใจที่ห่วงหาจิตสำนึกที่ดีคำสั่งสอนพ่อแม่เก็บมาจำเก็บมาใช้และเก็บมาห่วงใยเสมอแต่เอาจริงๆคนที่ทำดีเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้ดีตอบในมุมที่เราให้เราก็จะได้ทางอื่นที่เข้ามาทดแทนนะ และคนที่ พยายามที่จะลากหรือถึงจะเอาของคนอื่นโดยไม่คิดที่จะเอาคืนหรือพยายามที่จะยังไงอะสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เนี้ยลองมองดูซิหลายๆคนที่ใกล้ตัวเราเลยไม่ค่อยจะเจริญอืมเพราะการกระทำของตัวเองจิตสำนึกของตัวเองยังไม่มีการ อ่าดัดแปลงหรือว่าคิด เนาะวางแผนชีวิตของตัวเองให้ถูกต้อง นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกับ กรรมอย่างหนึ่งเงินคล้ายๆว่าเงินกรรม ได้ง่าย อ่ามันก็ไปง่ายๆโดยไม่เห็นคุณค่า แล้วยังไม่รู้ ว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองนะคะอ่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัมผัสกับคนใกล้ตัวเลยมันมีความรู้สึกว่าคนที่มีสติจิตสำนึกที่เคยให้ครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่นะคะถึงแม้เราจะโดนเบียดเบียนแต่ชีวิตเราก็ยังมีสิ่งดีเสริมเข้ามาในทางอื่นเสมอเหมือนสวรรค์ส่งมาให้ อ่าคำว่าตกที่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ตกที่ยากก็ไม่ยากนะคะเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้มีอยู่จริง จงเชื่อและอย่าไปมองแต่เรื่องที่เราเสียเราต้องมาบวกลบคูณหารในชีวิตในส่วนที่เราได้ด้วยพี่น้องขานะมันมาทางอื่นมันจูนใจถึงแม้จะเล็กมันก็เป็นน้ำซึมบ่อทรายที่ทำให้เรามีพลัง นะอยากให้ทุกคนถอยหลังมาสำนึกว่าเรามีจิตสำนึกที่ดี เนาะการทำดีเนี่ยได้ดีเสมอแต่ไม่ใช่ว่าคนที่จะดีกับเรากับคนที่ให้เรานะ นะเออคนที่ให้เราเนี่ยคิดซะว่าคนนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องให้นะคนที่ให้เราเนี่ยจะเป็นคนทางอื่นซะมากกว่ามาทดแทน นะทุกคนลองย้อนดูเนาะอันนี้อยากส่งพลังให้ถึงกำลังใจของทุกๆคนที่ อ่ามีความรู้สึกแย่เสียใจในสิ่งที่เราทำดีหลายคนจะน้อยใจเราใช้คำพูดว่าทำดี ที่ใครบอกว่าได้ดีไม่เห็นเกิดขึ้นกับฉันนะคะคำพูดนี้อยากให้จริงๆเนาะเพราะตอนนั้นน่ะหัวใจเรากำลังทุกข์อยู่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นนะคะแต่ จงเชื่อเลยว่า ทำดีได้ดีเสมอมันยังมาช้าหรือมันอาจจะมาไม่มากับคนที่เราหวังแต่มันจะมาจากทางอื่นนะคะพี่น้องขาวันนี้ยายจ๋าก็มีเคสของน้องคนหนึ่งเนาะ ความเหนื่อยล้าน้อยเนื้อต่ำใจนะคะแล้วก็ช่วงระหว่างคล้ายๆวิกฤต ทดลองชีวิตของน้องด้วยการที่ไม่มีงานทำตรงนี้และก็คำพูดคำจาเนาะ ความหวังของเมียฝรั่งทุกคน บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยพอได้เมียฝรั่งพอได้เป็นเมียฝรั่งปั๊บมาอยู่เมืองนอกปั๊บเนี่ย ก็อยากเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่นะคะ อยากเป็นหน้าเป็นตาอยากทำได้เหมือนคนอื่นเขาแหละแต่ชีวิตอ่ะมันไม่เหมือนกันอย่าลืมว่าบุญวาสนาเราเริ่มต้นมาไม่เหมือนกันและหนึ่งเรามีลูกเร็วเอ่อการมีลูกเร็วเนี่ยในเมื่อเรารับอ่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นเพราะเราสร้างขึ้นมานะคะ เพราะเราสร้างขึ้นมา ก็เลยอยากให้น้องเขาเข้มแข็งเนาะ ยอมรับก่อน ทุกคนต้องยอมรับก่อนนะถ้าไม่ยอมรับเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้ยอมรับและถอยหลังมาแก้ที่ตัวเรานะคะเออจริงๆมาแก้ที่ตัวเราอย่าฝืน อย่าฝืนวิกฤตนี้คือโอกาสให้เรารู้เร็วแก้ตัวเร็วมันจะดีแก่ตัวเองคนที่รู้ช้า อายุห้าสิบหกสิบอย่างเรื่องราวยายจ๋าเอามาพูดเนี่ย เออนั่นคือทำไมฉันไม่รู้ตั้งแต่เมื่อก่อนเห็นไหม อ่าความใจดีคิดว่าแลกได้ว่า อ่ะเดี๋ยวทำดีก็ชนะใจแต่สุดท้ายอ่ะคนเคยได้คนเคยตัวเขาไม่ได้มองคิดเหมือนเรานะคะความคิดมันจะตรงกันข้ามเลย เออตรงกันข้ามเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะช่วยใครเนี่ยไม่ต้องหวัง อย่าหวัง นะเพราะความหวังมันทำให้เราเจ็บปวด คำนี้มันเกิดขึ้นจากยายจ๋าเอง มันเจ็บปวด มันเศร้า มานั่งน้อยใจเขาไม่มาฟังหรอกแล้วคนเหล่านี้คนที่เขาได้เขาพูดออกไปแล้วเขาไม่ได้คิด เขาไม่ได้คิดแต่เราอ่ะคนฟังอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ในหัว อ่าย้ำแล้วย้ำอีกมันตอกย้ำตอกย้ำแล้วตอกย้ำอีกเหมือนคำพูดของน้องเขาที่แม่ ตะคอกกลับมานะคะว่าที่ผืนเนี้ยที่ซื้อน่ะแม่ขอซะ เพราะว่าแม่ก็ไม่มีอะไร อ่าอยากเอาเป็นไว้ดึงลูกเต้าที่อยู่ตรงนั้น นะเออไว้พี่ไว้น้องมึงก็ไปหาใหม่ มึงหาได้มึงเก่งอ่าคำพูดนี้มันไม่ผิดในมุมมองอ่าแต่ว่าความรู้สึกน้อยใจคือตกเราของของเราเราซื้อเราลงทุนทำไมอ่าทำไมต้องรีบหรือว่าหารสามเราก็ได้เขาเรียกว่า เราก็ยังรู้สึกดีนะแล้วเราทำไมต้องรีบมาเอ่ยวันข้างหน้าชีวิตเราอยู่ทางไกล เราอยู่ทางไกลเนี่ยไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่านะพูดตรงๆเดี๋ยวนี้ความตายมันแขวนคอทุกคนทุกบาดยางเด้อพี่น้องเอ๋ยอีหลีนะคะ ทำไมต้องรีบนั่นคือความรู้สึกน้อยใจเนาะแต่ในเมื่อ อ่าแม่ขอมาแล้วโอเคก็ตัดใจก็คือตอบไปอย่างน้อยใจและปล่อยวางตัดใจนะคะทำใจ วิกฤตมันเกิดขึ้นเร็ว เราก็จะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเร็วขึ้นนะคะเพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นเนาะ และหัวใจการดูแลครอบครัวน่ะหนีไม่พ้นอยู่ละเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนก็หวังว่าน้องๆจะเริ่มต้นให้ถูก หลายๆคนบอกว่าเบื่อจังยายจ๋าเล่าแต่เรื่องนี้เนาะมันก็เป็นคอนเทนต์เป็นคำถามที่เข้ามาเนาะก็อยากจะบอกยังไงอะในมุมมองของยายจ๋าอาจจะเป็นมุมมองแค่ อ่าทางเดียวที่บอกว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาเติมคอมเมนต์หรือเล่าในความรู้สึกที่ตัวเองแก้ไขกันยังไงมาช่วยกันมาช่วยกันนะคะบ้านนี้เป็นบ้านเมียฝรั่งหรือว่าเป็นบ้านผู้หญิงที่ต้องสู้ชีวิตนะคะหรือว่าผู้ชายที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวหนึ่งในครอบครัวถ้ามีหนึ่งคนเป็นกระเป๋าใหญ่นะกระเป๋าอื่นจะปิดหมด ถูกต้องไหมอ่าไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะตอบคำถามยายจ๋าตรงนี้ด้วยสองนะคะ อ่าคนที่เขาเรียกว่ามีจิตสำนึกที่ดี จำคำพูดของพ่อแม่และมีโอกาสกว่าใครก็จะอุ้มทุกคนแต่สุดท้ายคนที่ อ่ามีสำนึกที่ดีเนี่ยจะถูกทิ้ง อ่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาน่ะไม่มีจิตสำนึกเดียวกับเราเขาเป็นผู้ได้รับ ไม่มีความรู้สึกที่อยากจะให้ นะคะ นี่คือหัวใจที่เราจะต้องเอาถอยหลังมาคิดว่าวันนี้เราเป็นผู้ให้ เราต้องแบ่งปันให้กับตัวเอง เราต้องเก็บเซฟให้กับตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นเหมือนพี่ๆป้าๆยายๆที่ผ่านมานะคะที่ย้ำย้ำ วันนี้เราอยู่ในเลเวลไหนอ่าฉัน happy ฉันได้ผัวฝรั่งฉันมีเงินช่วยเหลือครอบครัวฉันซื้อที่ให้แม่ไปแล้วโอเคนะคะอ่าต่อไปนี้ฉันก็จะเริ่มเติมพลังเก็บให้กับตัวเองอ่าเก็บให้ตัวเองและน้องๆที่มาอยู่ใหม่เรายังไม่เข้มแข็งตั้งใจตั้งหลักปักฐานให้กับตัวเองก่อนรักษาครอบครัวตัวเองก่อนพอเราทำงานพอเรามีเงินเราจะหยิบยื่นให้ใครเราจะมีความสุขที่ได้ให้ไม่ได้เบียดเบียนผัวหนึ่งไม่ได้เบียดเบียนตัวเองสองไม่ได้รีดเลือดที่จะให้ทั้งหมดตัวสามนะคะและจงอย่าทำข้อที่สามเนี่ยมันเป็นอันตรายแก่ตัวเอง นะคะ ผัวเราฝากชีวิตด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ บุญวาสนาดีย้ำบุญวาสนาดีถ้าเราอยู่กับเขายันตายนั่นคือคู่ แต่ถ้าไปทิ้งกันกลางคันเราส่งเงินทั้งหมดให้ครอบครัวอย่าหวังและไม่มีด้วยว่าครอบครัวจะส่งเงินกลับมาช่วยเรา ยิ่งชีวิตในต่างแดนทุกคนที่คุยอยู่กับยายจ๋าปัญหาหนักๆบางคนเปิดใจคุยกับพ่อกับแม่คุยกับพี่น้องที่คนช่วยเหลือมีใครอยากรับฟัง ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ออกความคิดเห็นเสร็จแล้วเงินจะส่งเมื่อไหร่ อ่านะอันนู้นอันนี้อันนั้นปัญหาทางนู้นมันหนักจนลืมปัญหาตัวเองสุดท้ายคนไกลเลย รับปัญหาทางเมืองไทยมากกว่าปัญหาตัวเองไม่มีใครอยากฟังไม่มีใครอยากช่วยแก้แต่ต้องการให้พวกเราแก้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถามหน่อยเถอะคุณมีใจไหมอ่ะถามหน่อยเถอะลูกๆทุกท่านเนี่ยที่คุยกับยายจ๋าพูดให้ตายก็ไม่ฟังเนี่ย อืม เมืองนอกมันเป็นเมืองที่ ในทีวีอ่ะมันสวยหรูแต่ที่จริงแล้วเมืองนอกเป็นเมืองที่หงอยเหงา เป็นเมืองที่น่าเศร้าถ้าไม่มีกำลังใจยิ่งถ้ามาเจอสภาพชีวิตที่ต้องสู้ดิ้นรนเพื่อลูกนะเข้าบ้านฉุกเฉินไปนอนอยู่กับใครหลายๆคนกว่าจะตั้งหลักได้เนี่ย มันบ่ง่ายเลยเด้อพี่น้อง ให้ทรงกำลังใจถึงลูกพวกข้าเจ้าหลายๆให้พี่ถึงน้องถึงผู้ที่ซอยเหลือเจ้ายามเจ้าลำบากหลายๆให้ถามถึงเขาตรงนี้ได้จากหน่อยนะคะเนาะเป็นไดเนาะสบายดีบ่นะคะอืมเข้มแข็งเด้อช่วงนี้บ่เป็นอย่างดอกอยู่ได้เอาไปรักษาเจ้าของก่อนให้เว้าคำนี้ได้เจ้ารู้บ่โอ้โหอันนั้นสวรรค์ของคนไกลกำลังใจที่พองโตที่มีแหงสิหาเงินได้มากมายซอยเหลือเจ้าได้อีกไก เออ นะ จริงๆส่งกำลังใจถึงลูกเจ้าเด้อนะคะส่งกำลังใจถึงพี่ถึงน้องเจ้าถึงเมียฝรั่งคนไทยไกลบ้านแดเด้อค่ะว่าแล้วก็ไปพี่น้องค่ะเก็บดอกไม้ต่ออืมเม็ดดอกไม้ยังเหลืออยู่เก็บได้หลายสิเอากลับไปเมืองไทยจ้า